ดอกดาราดไปด้วยกล้วยไม้นานาชนิด มะลิวัลย์ มะลิซ้อน หงอนไก่ กรรณิกา กลิ่นแห่งบุปผชาติเหล่านั้นหอมตลบอยู่เจ็ดวัน หมู่แมลงบินว่อนเข้าหาพวกเกสรดอกไม้ที่กำลังแย้มบาน บุปผชาติที่เกิดขึ้นบนบกและเกิดขึ้นในน้ำปรากฏมีในสระนั้นทุกอย่าง น้ำในสระมุจลินเมื่อถูกลมรำเพยพัด เกิดเป็นระลอกพัดกระทบฝั่ง ในสระนั้นมีหมู่ปลามากมาย มีปลาตะเพียนเป็นต้น ในป่านั้นมีสัตว์หลากหลายจำพวก มีราชสีห์ เสือโคร่ง เสือดาว ช้างพัง ช้างพลาย เนื้อกวาง เนื้อทราย ละมั่ง อีเห็น หมาจิ้งจอก หมาใน บางกระรอก จามรี ชะนี ลิงลม ค่าง กวาง กระทิง หมี แรด พังพอน และงูเห่าเป็นต้น เหล่านกสกุณชาติ มีนกกวัก นกยูง หงส์ขาว ไก่ฟ้า ไก่ป่า นกยางโทน นกโกระดก นกสร้อยชีวิต นกกระเรียน นกคับแค นกแขวก นกกระเต็น นกกระจอก นกกระจาบ นกการะเวก ส่งเสียงกู่ร้อง เรียกหากันไพเราะระงมไพร อจุตตฤาษีพรรณนาถึงเรื่องราวในป่า อันเป็นที่ประทับของพระเวสสันดรดังนี้แล้ว กล่าวว่า พราหมณ์ ท่านจงบ่ายหน้าไปทางทิศอุดร ก็จะได้พบกับอาสมนั้น ทางที่จะขึ้นไปนั้นเป็นทางตรงที่จะเดินได้คนเดียว เมื่อไปถึงอาสมของพระองค์แล้วย่อมไม่มีความกระหายหรือความไม่ยินดีเลย ครั้นได้ฟังคำบอกทางที่จะไปยังอาสมของพระเวสสันดรแล้ว ชูชกก็มีจิตใจชื่นชมโสมนัส กระทำประทักษิณอำลาดาบส แล้วมุ่งตรงไปยังสถานที่ที่ประทับของพระเวสสันดรโดยพลัน